สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้ยใจเต้นมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ที่
เออ
Impact Arena Gemini Fourth Run the World Concert ครับ
ใช่ พี่ก็ตื่นเต้นแทนน้องโฟร์คนเยอะมากมารอกันตั้งแต่แบบเช้ากันเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย ใช่ครับ ก็เครียดนิดนึง กลัวจะทำให้สนุกแต่ว่าปล่อยวางแล้ว เดี๋ยวไป
เออสบายสบายนะ relax
สนุกกับคนดูแหละครับ
เออโอเค เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เตรียมโชว์มาพร้อมละ
แล้วเวทีใหญ่โตมโหฬารมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ แล้วโชว์เขา line up เยอะมาก
ใช่ guest เต็มไปหมดเลยครับ
ใช่ guest ฉ่ำมากเออ
ใช่
ทุกคนมาให้กำลังใจน้องโฟร์
สนุกแน่นอนรอดูครับ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปทำงานอื่นก่อนเนาะไป
โพสต์ปลุกกูหน่อยดิ
นะครับ
ปลุกกูหน่อยดิ
ตื่นตื่นตื่น
อยู่กันครบแล้ว เออสองคน
ครับผม ครับ ตอนนี้กำลังจะไป benefit ก่อนครับ ก่อนโชว์ครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่ายังไม่ได้เจอแฟนๆ มาหลายหลายวันหลายเดือนหลายปีแล้วครับวันนี้ก็จะได้เจอแฟนๆ
อืม
แบบ
หลายปีเลยเหรอ
ไม่หลายวันเดือนปีไงเป็นคำเปรียบเปรย
อ่าอ่า อืม
ก็จะได้ไปเจอกับแฟนๆ ทุกคนเลยนะครับที่อยู่นะที่นี่
เมื่อเช้าตื่นกันเช้าไหมคะ เตรียมตัวมาเมื่อเช้าเช้า
เมื่อเช้าโหตื่นไม่เช้ามากครับ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะไม่ได้นอน เมื่อเช้าตื่นประมาณ10 โมงครับ10 โมงใช่ นอนน่าจะตี 4ผมนอนตี 4ผมนอนไม่หลับเลยครับ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เพราะว่าตื่นเต้นมากๆครับ
ใช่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 
ใช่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 
ใช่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 
ครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า benefit เป็นไง
ไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่แซม และวันนี้คุณอยู่กับเบื้องหลังคอนเสิร์ต Gemini Fourth Run the World Concert ซึ่งเป็นการบุกเบื้องหลังสุด Exclusive บอกได้เลยว่าไม่เห็นที่ไหนแน่นอน ถ้าไม่มีเลโก้พี่เอฟก็จะไม่ยกกล้องมาถ่ายเลย ด้วยซ้ำซึ่งครั้งนี้เราก็จะมาบุกที่สถานที่แรกคือห้องแต่งหน้าเลย
เอ้ยวันนี้ได้ข่าวแขกรับเชิญเยอะมาก
ก่อนที่ เราจะไปแบบว่าปกติคอนเสิร์ตอื่นต้องเปิดตัวพิธีกรหลักหรือว่า ตัวละครหลักเลย แต่เราจะเปิดตัว guest เลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ตัวละครหลักของเราเรียกว่าเปลี่ยนชุดที่จะพร้อมสำหรับการแสดงแล้ว อันนี้เราถามเลยพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อันนี้ครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
ชื่อโชกุนครับ
อุ๊ย
อันนี้
วันนี้ costume dress up คล้ายๆกันเลยนะคะ
โอ้ย
เฮ้ย
ครับก็ในส่วนที่คล้ายกันบอกเลยว่า ไม่ใช่แค่ชุด แต่กล้ามของเราด้วย
อ่า <laughs>
อันนี้คือขึ้นมาเป็น guest ของ Gemini Fourth เหรอครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากอะไรฮะเนื่องในอะไร
เนื่องในแบบว่าแบบร่วมซีรีส์ด้วยกันก็เลยได้
เออเขียนรักได้ยังลง
ซีรีส์เรื่องอะไรซีรีส์เรื่องอะไรนะ
เขียนรักด้วยยางลบครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้แต่งหน้าก่อนไม่ใช่บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เขียนรักด้วยยางลบอย่างเดียว
อ่ะ ให้น้องแต่งตัวก่อนใช่
เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ คุณเจมีไนน์กับคุณโฟร์ทเนี่ยได้ร่วมแสดงกันมาและ
เออ
คนที่ได้มีส่วนร่วมในซีรีส์นั้นเนี่ยก็เรียกว่ามาที่คอนเสิร์ตนี้ด้วยเช่นกัน จะเป็นใครลองให้คนอื่นนำบ้างไหม
ได้
ได้
อ่ะส่งไปให้ผู้ประกาศค่ะท่านอื่นค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตส่งให้กับผู้มีความสามารถท่านอื่นเลยครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะนี่เป็น guest พิเศษของน้องเจมีไนน์
ใช่ครับก็ที่น้องเลือกพวกเรามาเพราะว่าเป็นสายร็อกของ GMMTV
ใช่
ใช่ครับผม ก็สนุกมาก เป็นไงรู้สึกไงบ้างได้ลงมาจาก Impact เมื่อสักครู่นี้
ดีใจมากครับ แล้วก็ดีใจนะที่น้องแบบนึกถึงเราเรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับเด็กสองคนนี้มากเลยเราเห็นมันมาตั้งแต่แบบ
ใช่
ตัวมันยังเล็กๆอยู่เลย
ใช่ ตั้งแต่
ยังแบบ
ผูกพันเนาะผูกพัน
ผูกพัน
16 17 อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วแบบวันนี้มันเก่งมากมันแบบโชว์ประสิทธิภาพได้ดีมากเลย
ใช่ เป็นศิลปินท่านหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ก็จริงๆครั้งแรกก็คือ Gemini Four นี่ก็คือเคยชวนมาด้วยแต่ชวนมาทั้งวงเลยก็ครั้งนี้ชวนมาคนเดียวแต่ว่าก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวแทนวง แล้วก็ภาพ Impact ยังสวยงามเหมือนเดิม
ใช่ ยังคงประทับใจเหมือนเดิมที่ได้มาขึ้น Impact ทุกครั้งเลยแต่จริงๆนี่คือเขาไม่ได้มาโชว์อย่างเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เขามาโปรโมทคอนเสิร์ต
นี่
ยังไงสิ
ก็ LYKN คอนเสิร์ตครับผมก็เป็น LYKN Unleashed คอนเสิร์ตก็คือเป็นคอนเสิร์ตแรกของ LYKN นะครับก็ฝากด้วยนะครับวันที่ 21 กันยาครับผมก็ธันเดอร์โดมครับผมฝากด้วยนะครับ
ใกล้ๆนี้เอง
ใช่คือจริงๆกับบัตรของ
ใกล้ๆใช่
LYKN ขายหมดแล้วแต่ยังสามารถซื้อบัตร
ใช่ครับก็
live streaming ได้ อยู่
live streaming ยังมีอยู่ครับฝากด้วยครับผม
ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ มีความสุขมากเลย
โอเค
ครับ
ขอบคุณทั้งสามคนค่ะชาวล็อก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สี่สาวนะคะที่น้องโฟร์ทเนี่ยชวนมาขึ้นคอนเสิร์ตโอ้โห
ใช่
รู้สึกยังไงคะที่แบบว่าโฟร์ทชวนเรามาขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้อ่ะ
อ่ะ
ดีใจมากที่ได้ทำโชว์ร่วมกับพี่โฟร์ทแล้วก็ได้ทำโชว์ร่วมกับพี่ๆทุกคน คือพี่ๆทุกคนแบบสุดยอดมาก เก่งมากตอนซ้อมทุกคนพยายามกันแบบสุดๆค่ะ เพื่อที่จะได้โชว์นี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็น
ตอนแรกที่เห็นโฟร์มีเลือกเราไปเต้นอะเนาะก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีเขาจะให้เราไปเต้นอะปกติเราไม่ได้เป็นสายนี้ใช่ไหม่
ใช
แล้วก็เราก็ได้ร่วมงานกับน้องที่เก่งมากขอบคุณที่รับเลี้ยงพี่นะคะ
รับเลี้ยงพี่ช่วยเขาช่วยสอนเราด้วย
ใช่
ใช่
ซ้อมนานมากแต่ก็ขอบคุณโฟร์ที่ชวนมาเพราะว่าแบบ
สนุกเนาะพอเต้นแล้วมันสนุกใช่
สนุกแล้วก็ได้ทำอะไรแบบใหม่ๆที่ไม่เคยทำ
นี่คือการแบบเต้นเยอะที่สุดในชีวิตของพี่แล้ว <laughs> ใช่ไม่เคยแบบเต้นอะไรเยอะขนาดนี้ แต่ก็สนุกค่ะ enjoy มาก แล้วก็แบบมีพี่ๆน้องๆ ก็เป็นกลุ่มเลยค่ะ
เอออ่ะคือซีลา
อ่ะก็คือตอนแรกอะที่แบบว่าส่งมาปุ๊บว่าโพสต์ชวนมาว่าจะไปให้ไปเป็น guest นี่แบบว่าใช่เหรอเราเหรออะไรเงี้ยแล้วแบบยิ่งมีชื่อพี่ตูพี่พิมพ์อีกอะไรเงี้ยนี่ก็แบบว่าว้ายตัวแม่ของตึกอะเราก็แบบ เราจะได้เต้นกับตัวแม่เราจะได้อยู่บนเวทีเดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ขึ้นมาเต้นกับโฟร์ใช่
ว่าซ้อมมาตื่นเต้นแล้วแต่พอเจอของจริงมันแบบเยอะมันเยอะแบบเยอะจริงๆนะคะมันแบบมีคนรอบทิศเลย
อยากจะมีฝากอะไรพูดถึงแบบแฟนๆที่มาดูคอนเสิร์ต Gemini Fourth Run the World ครั้งนี้
ก็ในฐานะแบบสำหรับตูก็คือร่วมงานกับโฟร์เรื่องแรก F4 เนาะเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่แล้วก็เห็นโฟร์ตั้งแต่แบบเป็นตัวจิ๋วก็ตอนนี้รู้สึกภูมิใจในตัวน้องชายมากที่แบบมีคนรักเยอะขนาดนี้ แล้วก็ระหว่างที่เราดูซ้อมกันคือเจมีไนน์กับโฟร์ซ้อม
ใช่ซ้อม
มากซ้อมหนักมาก
โฟร์ต้องแบบ
โหน
ใช่
ใช่
โหนด้วย
พี่ยังตกใจเลยว่าเขาโหนขนาดนั้นเลยเหรอแบบมันมึนมากแล้วมันก็แบบ
แล้วคือเราเต้นแค่สองเพลงเรายังแบบ
ยังใจเต้นเลยพี่ยังจะแบบ
ใช่แล้วคือแบบทั้งสองคนนี้คือทำโชว์แบบเยอะมากแล้วก็ทำมาได้ดีมากๆค่ะ ก็
เก่งมาก
อยากให้แฟนๆสนับสนุนสองคนนี้ต่อไปนานๆนะคะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งสาวที่อยู่ในโชว์นะคะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
ซีรีส์จบก็มาขึ้นคอนเสิร์ตเลยเนาะ
ใช่ค่ะ รวดเร็วที่สุด
เป็นยังไงบ้างโชว์นี้
โห เป็น Impact ครั้งแรกในชีวิตที่ได้อยู่บนเวทีเลยค่ะ แล้วก็เป็นละครเวทีครั้งแรกในชีวิตของหนูด้วย จริงๆก็ตื่นเต้นมากแต่ว่ารู้สึกสนุกตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้ว แล้วพอยิ่งได้มาซ้อมยิ่งได้มาอยู่บนเวทีได้มาใส่ชุดอะไรเงี้ยยิ่งสนุกแต่ว่าสนุกที่สุดเลยก็คือวันที่มีทุกๆคนคอยส่งเสียงกรี๊ดให้แบบในวันนี้ค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆนักแสดงทุกคนก็สนุกมากๆเหมือนกันค่ะ
และจากหลังจากซีรีส์จบก็มาดูคอนเสิร์ตพร้อมกันครบทั้ง5คนเลยเนาะไหม
ใช่ค่ะเหมือนได้รวมตัวกันอีกรอบได้ทำงานด้วยกันอีกรอบอบอุ่นมากๆค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะน้องป้านเดี๋ยวสู้ๆพรุ่งนี้ต่ออีกวันหนึ่งเนอะ
ใช่ค่ะ มาเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวก่อนห่างตัวห่างกันเป็นโยชน์เลยค่ะ เหนื่อยมากกับโอมเนี่ยอุ้ย
ทำไม
ลุคใหม่ตัดผมน่ารักเชียวนะคะน้องโอม
ไม่แค่ถอดวิก
สวัสดีค่ะน้องโอมสวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ Live House
วันนี้มาดูคอนเสิร์ต
Gemini Fourth
Run the World Concert อ่ะเป็นไงชอบโชว์ไหนเล่าให้พี่ฟังสิคะ
ผมเอาจริงๆนะชอบทุกโชว์เลย แล้วเมื่อกี้โชว์ที่รู้สึกว่า Impact มากก็คือโชว์ที่มีพี่เพิร์ธพี่คริส แล้วก็วิลเลียมมาด้วย
ชาวร็อกชาวร็อก
ใช่ มันแบบเหมือนเขามีฝีมือกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็มันอยู่ด้วยกันมันยิ่งส่งพลังให้คนดูเยอะมาก ชอบมากสนุกมาก ไม่มีตอนไหนที่รู้สึกว่าแบบอ๋อเบื่อจังเลยไม่มีเลย แต่ว่าที่ผมตั้งใจมาดูเนี่ยไม่ได้เจมโฟนี่คือเรื่องรองแต่ตั้งใจมาหาพี่เอลฟ์
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับผม
เหนื่อยจังเลยค่ะวันๆเนี่ย
เป็นคนสวยก็เหนื่อยหน่อย
อ๋อ แต่เดี๋ยวเดือนนี้อาจจะได้เจอกันในรายการหรือเปล่าคะซีรีส์เรื่องใหม่กำลังจะออกอากาศ
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Kidnap ด้วยนะครับผมรับจ้างรักของพี่โอมพี่เล้งครับผมก็ผมเล่นเป็นน้องชายพี่โอมซึ่งคือชื่อน้องเม่นกับพี่มินนะครับผม
เดี๋ยวค่อยมาโปรโมทใน Live House ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาโปรโมทใน Live House แล้วก็ไม่ก็ถามหน่อย Live House อ่ะ ถ้าจะถ่ายอ่ะพิธีกร request ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่ได้
ไม่ใช่พาคินผมไม่ไป
ต้องพาคินเท่านั้นเนี่ยเหรอ
ใช่
ออนสิออน
ฮะ
ออนก่อนแจ้ง
คอกไลฟ์กับพี่มาร์คพาคินได้ไหมครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวขอรับไปพิจารณานะคะ
ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกัน ที่ Live House ขอบคุณค่ะน้องโอม
ขอบคุณครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะอูบูม
นี่สวัสดีก่อนด้วย
เอ้ยสวัสดีก่อนเราด้วย
สวัสดีก่อนหนึ่งสอง
สวัสดีครับผู้ชมที่ Live House ทุกคนนี่แล้วรู้ด้วย
มาดูคอนเสิร์ตนะคะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างได้แบบชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะทั้งอู่
ชอบโชว์ไหนครับน้องอู๋
อ๋อถามอู๋ก่อนเลยเหรอ
ครับ
อู๋ว่าชอบ ชอบโฟร์โชว์ไอ้นี่Sugar Daddy คือแบบอุ้ยไม่คิดไม่ถึงนะว่าโฟร์จะเต้นแบบนั้นนะแบบจะมาร้องแบบ feel เนี้ยคือร้องทั้งร้องดีแล้วก็เต้นดีอ่ะมันออกมาน่ารักมาก
แล้วเป็นโชว์เดียวที่แฟนคลับกรี๊ดนานมาก
ใช่กรี๊ดนานมากนี่ก็กรี๊ดนานเหมือนกันเริ่มเจ็บคอแล้ว
แล้วพี่ชอบโชว์ไหน
เอ้ยบูมจำชื่อเพลงไม่ได้อะแต่เป็น
มันร้องยังไงมันร้องยังไง
มันโหน
อ๋อ
รู้แล้วจำได้แล้ว
ที่หมุนตัวแบบโอ้โหแบบเอาจริงดิเอาอย่างนี้เลยเหรอคือแบบเวอร์มากนะตอนดูนี่กรี๊ดนะ
แล้วยังไง พูดถึงโฟนแล้วแต่ว่ามันมีเจมีไนน์ด้วยต้องพูดถึงเจมีไนน์ด้วยถ้าเจมีไนน์เนี่ยชอบเพลง Diamond มาก
ใช่เหมือนกัน
จริงชอบเพลง
มาดีมาก
โอ้โห
คือแบบลอยออกมาจริงๆอ่ะ
นั่งฟังแล้วแบบหูเคลือบทองแล้วตอนนี้เป็นหูสีทองแล้วตอนนี้
โอ้คือนั่งแบบแล้วตาคือจริงจังมากเลยนะ
จริงอ้าปากค้างเลย
เพราะว่าเพราะเหรอ
หนาวหนาว ฟังไม่ออกแปลไม่ได้เอ้ยได้
แพรวพราวมุกมาก
นั่นแหละ
ทุกไลฟ์เลย
ไม่แต่มีอีกโชว์หลายโชว์มากๆซึ่งถ้าใครแบบ ไม่ได้มาดูวันนี้นี่คือบอกว่าเลยว่า เสียดายนะเสียดายนะ
เสียใจฝากน้องๆด้วยนะครับน้องๆเก่งกันมากครับ
เต็มที่กันมากๆเลยยังไงก็ฝากน้องๆด้วยครับผม
โอเค
My Queen 16
ยอมรับมาซะดีๆมุกปิ๊บอะไรไปหรือเปล่า
เฮ้ยเราเนี่ย อายเขาหมดเลยเสียงน่ารักหมดเลยก็ ไม่มีขนมอะไรทั้งนั้นอ่ะ
วันนี้มากับใคร
วันนี้มากับมีพี่บุ๊คครับผมนั่งกับพี่บุ๊คมีจูงอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
แล้วทำไมแอบมาข้างหลังคนเดียว
เราหิวเรามาหาขนมกินไง
แล้วชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษคะน้อง
เอาจริงโชว์ที่ชอบถ้าว้าวเลยแรกเลยนี่เป็นโชว์ของโฟร์นะผมเพลงที่เป็นปีนเชือก
อ๋อ
ตอนนั้นนะผมรู้สึกแบบ มันแบบคือเขายังไม่ได้ติดตั้งสลิงเลยนะเขาปีนขึ้นมาเลยแบบปุ๊บอย่างเงี้ยมันต้องใช้แรงเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวจะไปดูต่อไหมคะ
เดี๋ยวหาของกินก่อนแล้วว่าครับจะดูต่อครับดูต่อ
โอเค โชกุนน้องป่านโอ้โห ละครจบแล้ว
สดสดร้อนๆเลยค่ะ
เป็นยังไงน้องโชกุนโอ้โห
ครับก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกสนุกครับสนุกมากแบบว่าคนในแพ็กมาเยอะมากครับแล้วก็บรรยากาศดีมาก
มีการด้นสดกันเกิดขึ้นไหมคะ
อ๋อ
เป็นไงสองคน
ข้าเจ็บขา
อ๋อเออใช่ครับซีนเจ็บขาเป็นซีนด้นสดใช่แบบว่าไม่ได้นัดแนะอะไรก็เล่นเล่นบนเวทีเลยใช่
โอเคทั้งซีรีส์ก็จบแล้วคอนเสิร์ตก็จบแล้วทั้งสองคนรู้สึกไงบ้างคะ
ทั้งดีใจแล้วก็ใจหายไปพร้อมกันใช้คำนี้ดีกว่าจริงๆก็ปลื้มใจเนอะที่เราได้ร่วมงานกันทั้งในส่วนของซีรีส์แล้วก็คอนเสิร์ตแต่ว่าก็ใจหายว่าวันศุกร์ต่อมาเปิดทีวีจะไม่เจอพวกเราอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วโชกุนล่ะ
อ๋อรู้สึกแบบว่าอยากขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆครับ ขอบคุณครับ
Thank you ไปดู สามคนดีกว่าขอบคุณนะคะ กล้าจะเดินผ่านใช่ไหม
สวัสดีครับ Live House
ครับ
โอเคอยู่ใน part ละครที่มาได้มารับเชิญครั้งนี้
สนุกมาก
เซอร์ไพรส์ไหมว่าน้องรู้จัก
ที่น้องชวนมาเหรอ ไม่ผมจ้างน้องไง จ้างน้องให้เซอร์ไพรส์
ไม่ใช่คอนเสิร์ตน้องเขา
ไม่ได้เรายัดตังค์ให้น้องจ้างเราไม่ใช่น้องบอกว่าเดี๋ยวชวนขึ้นคอนเสิร์ตอยู่แล้วถ้ามีแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์คือ part ละคร
ใช่เพราะว่าความจริงอ่ะอย่างส่วนตัวผมแล้วกันผมจะแบบขึ้น
ร้องเพลง
แต่พอครั้งนี้เป็นละครเวทีแล้วก็แบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะแล้วก็รู้สึกว่าได้ challenge ตัวเองมากนะเพราะว่ามันเล่นละครเวทีมันสดแล้วมันก็
สด
แปลกอ่ะ
เปารู้สึกไง
เป็นไงบ้าง
ผมดีใจมากคือผมชอบดูละครเวทีมากๆอยู่แล้วแล้วก็ชอบดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วได้มาเล่นละครเวทีในคอนเสิร์ตก็คือเป็นอะไรที่แบบ fulfill มากครับแล้วก็ได้กลับมาทำงานกับแก๊งยางลบ ดีใจมากเพราะว่าหลังจากถ่ายเสร็จก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันเลยพอได้กลับมาทำงานด้วยกันมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ happy มากๆครับ
จริงๆสิ่งที่ทำให้โชว์วันนี้ลื่นไหลก็คือแฟนๆทุกคนของ Gemini 4 นะต้องขอบคุณมากๆเลย
ด้อมคุณหนูจริงๆนะ
จริงเพราะว่าทำให้แบบนี่
เอ้าพ่อ
พ่อเลยแล้ว
แม่
<laughs>
ยังไงเดี๋ยวที่ขอบคุณแฟนๆของเจมีไนน์โฟร์ทอีกทีหนึ่งเพราะว่าพวกเขาเลยทำให้โชว์พวกเรามั่นใจมากขึ้นเพราะว่า
สนุกยิ่งขึ้นด้วย
ตอน run เองมันจะมีแห้งๆหน่อยแต่ว่าพอมีคนดูมีกรี๊ดมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นขอบคุณมากๆขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม GMMTV Live House นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับสำหรับคอนเสิร์ตเสียงมันเอ็กโคไหม
<laughs> ได้ยิน
ก็แปลกๆเหมือนกันแน่อย่างนี้ดีกว่า อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 2 แล้ว วันแรกผ่านไปได้ด้วยดี แต่ผมรู้สึกผม ยังทำได้อีกนะ ยังรู้สึกว่าติด หลายตรงอยู่ตรงที่แบบเจ็บขาแล้วเต้นได้ไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้นี่แหละ เจอแน่
มีหลายโชว์เซอร์ไพรส์แฟนๆเยอะมาก
หลายโชว์เซอร์ไพรส์
เจมีไนน์
เมื่อวานกระแสตอบรับดีอยู่นะ
ดีมากมากเลย
ดีใช่ไหมดีใช่ไหมโอ้ดีใจดีใจที่คนชอบครับ แล้วก็ หวังว่า ทุกคนจะชอบกันในวันที่ 2 นะครับมา
โอเคไปซ้อมต่อ โอ้สวัสดีค่ะน้องโฟร์ทเริ่มวันใหม่นะคะ
ครับผมเริ่มวันที่ 2 นะครับ ของคอนเสิร์ต Gemini Fourth Run The World Concert
โอ้เมื่อวานกระแสดีมากน้องโฟร์ทแบบแฟนๆชอบมากโดยเฉพาะเพลงโหนผ้าโยโหนเชือก
ใช่ไหม
ใช่ แฟนๆถามว่าซ้อมนานไหมกับอันนี้โชว์เนี้ย
ซ้อมนานไหมก็พอสมควรครับ
ไอเดียการโหนเชือกโหนผ้าเนี่ยยังไงคะเดี๋ยวเมาส์หน่อยสิใครแบบ
ผมอยากเล่นอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเชือกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก็เลยบอกพี่ทีมงานว่าพี่ผมอยากทำอะไรสักอย่างแล้วพี่เขาก็ส่งอันนี้มาว่ามันเป็นแบบ โหนเชือกแล้วก็หมุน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 อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอาเลยครับรู้สึกว่า
มันยากอยู่นะต้องใช้แบบความร่างกายของแขนน่ะน้องโฟร์ท
ใช่ก็อยากทำอะไร ก็ก่อนคอนเสิร์ตก็บอกว่าแบบอยากทำอะไรให้คนแบบคนว้าวอะไรเงี้ยให้คนแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็ดีใจที่ชอบกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ off duty ผมนะ
เอาเหรอคะได้ข่าวว่าวันนี้น้องมาเป็นแบบ รับ job พิเศษ
รับ job พิเศษครับ
เป็นแบบ feel แบบเป็นช่างภาพกิติมศักดิ์นะคะ
เป็นช่วงนี้เงินขัดสนกันเลยเนาะ <laughs> รับ job พิเศษรับ job เสริม
มาถ่ายภาพนิ่งให้กับคอนเสิร์ตน้องเจมีไนน์โฟร์ทนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่สิงห์พาตะลุยแบบเบื้องหลังหน่อยสิว่ามีใครอยู่ บ้าง
เดี๋ยวผมพาตะลุยเบื้องหลังเสร็จแล้วผมฝากไมค์ไว้ที่ใครสักคนได้ไหม
ได้
ทีมตากล้องผมนัดกล้อง4 โมง
เดี๋ยวต้องลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมต้องไป standby แล้ว
โอเค
อ่ะก่อนอื่นเลยผมก็ฝากคนนี้ก่อนเลย พี่กจิครับ
ครับผม
ฝาก Live House ต่อด้วยนะครับผม
ก็ยังไงพิธีกร
ไม่ทุกเดือนน่ะจะมี special host ใช่ไหม special host 1 เดือนได้ไหมเดือนไหนก็ได้
อุ้ยได้ตังค์มั้ยครับ
ได้
ตามนั้นนะตามนั้นนะตามนั้นนะ
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้ด้นสดมุกด้นสดไหมคะวันนี้
ต้องรอดูคึกคักมาก เรียกว่าพวกเราเตรียมเซอร์ไพรส์มาแบบไม่อยากให้มันซ้ำกับวันแรก
ใช่ใช่ครับ
มีการเปลี่ยน นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้มันมีรสชาติใหม่ๆ เข้ามา
ใช่ใช่ครับต้องรอดูต้องรอดูครับ
เมื่อวานเจอเป็นไงโดนช็อตไปหลายรอบไหมคะใครปล่อยมุกมา
ช็อตหลายรอบมากๆจริงๆสองคนก่อนหน้าก็มีช็อตกันบ้าง
ทางอังเปาแล้วก็โชกุนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้เขาฝึก skill ช็อตใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งโดนช็อต
เจ โฟร์ล่ะคะเจมโฟร์อะคะ
อุ้ยอันนี้ใช้คำว่าฟินแทน
แล้วคุณแม่ของเราล่ะ
หนูแอบไปถามคุณแม่ว่าวันนี้จะมีเปลี่ยนมุกอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่แต่ว่าทุกครั้งที่มาซ้อมเขาก็จะบอกไม่เปลี่ยนแล้ว แต่ว่า
ไม่เปลี่ยนเท่ากับ
จำสูตรไม่ได้
น้องรอดูวันนี้จะเป็นยังไงส่วนมาร์คกับสตางค์ล่ะ
โอ้
ที่มากับ
เข้าขากันดีมากค่ะหนูขำไปหลายรอบมากขนาดหนูยืนอยู่บนเวทีแอบขำ
โอเคเดี๋ยวเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะ
เครียดเหรอคะ
ครับผม
น้องเครียดหรือเปล่าคะ
เครียดเพราะว่า
วันนี้มีรอยอะไรคะ
รอยสักครับ ผมพ่อหนุ่มทรงแบดครับสวัสดีครับวัยรุ่น
วันนี้มาเต็มนะคะ
ไม่วันนี้เครียดเพราะว่าเมื่อวานมันเล่นไปแล้วรอบนึงใช่ไหมเรากลัวว่าเอ้ยถ้าวันนี้เล่นเหมือนเดิมคือเล่นเหมือนเดิมอ่ะมันก็อยู่ในperformance ที่เหมือนเดิมใช่ไหมก็อยากให้คนดูประทับใจมากขึ้นอะไรอยากเปลี่ยนตรงนี้แต่ก็กลัวว่าเอ้ยถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเยอะไปจนอ่อมหรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่เปลี่ยนเลยคนดูจะแบบ เหมือนเดิมหรือเปล่าว่ามุกอ่ะตลกมาเล่นในครั้งเดียวเวลาจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะมีอันเดิม ตัวโครงบทก็คง เหมือนเดิมอยู่แล้วแต่ก็ซีเรียส
เตรียมกับน้องๆ
เตรียมกับสตางค์ เตรียมกับสตางค์แล้วผมจะอยู่สตางค์กับโฟร์ไงกับโชกุนกับปานหรือว่าอ่างเปาอะไรผมไม่ได้อยู่ด้วย
โอ้ยชุดวันนี้หล่อจังเลยแล้วชุดนี้
ผมว่าหลายคนอยากดูหน้าพิธีกร
ว่าเสียงใครแบบโผล่มาทุกที
ใช่ไหม
โอ้ยชุดวันนี้หล่อจังเลยน้องเพิร์
ขอบคุณนะฮะเราเดินชนเขาแบบเข้ากำแพงเลย
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงดูโชว์ไปแล้ว
สนุกมาก
สนุกมากสนุกมากจริง
จริง เก่งอ่ะน้องๆเก่งคือเห็นมาตั้งแต่ตัวจิ๋วๆแล้วก็รู้สึกว่าน้องมีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอมากแล้วก็เก่งมากๆขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
คือมีอะไรให้ตกใจอยู่ตลอดเวลาเป็นโชว์ที่สนุกเป็นโชว์ที่ ไม่เคยเห็น ก็จะได้เห็น
จริง
คือ energy น้องน้องเขาเยอะมากนะที่จะแบบคือโชว์แต่ละโชว์มันแบบคือมันเต็มที่มากๆมันดูเหนื่อยมากๆอ่ะ
โชว์ไหนกันคะ
เอาโชว์เดี่ยวก่อนโชว์เดี่ยวก่อน
เออ
โชว์เดี่ยวของโฟร์เลยชอบที่โหน
อ่า
อันนั้นนะโหนเชือก ใช่
อ่า
แล้ว
ของวิวชอบเพลงที่โฟร์ทร้องเพลงเจ้าหญิง
เออมันน่ารักมันน่ารักอ่ะ
ใช
มาถึงฝั่งเจมีไนน์ชอบที่แบบห้อยสลิงลงมาคือแบบตอนแรกเดาไม่ถูกว่าจะโผล่มาจากตรงไหนก็คือห้อยลงมาเลยเล่นเปียโนด้วยเท่มาก
่ อืมอืม เจมีไนน์นี่ตอนเล่นเปียโนแล้วกันเออดูมีเสน่ห์ดูแบบ
อืม โอ้ย
shine bright เลยเออ
เอ อใช่ไปอะไรกับไดมอนด์เลย
เออ
ใช
ไม่เราแต่เราต้องพูดถึงนี้ด้วยกรุ๊ป
่ ใช่ The Gang Power Puff นะคะ ก็คือตูกับพีมมาเป็น guest ของฝั่งโฟร์ก็คือโชว์น่ารักมาก เต้นเก่งมาก
เขาเต้นกันน่ารักมาก
คือทุกคนตั้งใจมากจริงๆ แล้วก็น้องอีกสองคนด้วยก็คือตั้งใจมากๆอ่ะ
แล้วก็ทางทีมของคุณเจมีไนน์นะคะพาพี่คริส
ใช่
พี่เพิร์ธแล้วก็วิลเลียมมา
ใช่
ก็คือร้อนแรงทุกคนสนุกลุกขึ้นเต้น
จริง สนุกจริงพวกเราคือแบบ
คนที่นั่งอยู่คือลุก
จริง
งงมากมองไปข้างล่างคือทุกคนยืนหมด
ลุกหมดเลย
ถ้าถามว่าชอบโชว์ไหนมากที่สุด ขอพูดเป็นละครเวทีแล้วกันครับ มันดูแบบมีความวาไรตี้ดี แล้วก็มีเพลงอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ cast แต่ละคนที่มาเล่นน่ารักมาก
ใช่ครับที่จริงก็ชอบหลาย ๆ โชว์นะกันว่าทั้งคอนเสิร์ตเนี้ยมันสนุกหมดแต่ว่าชอบช่วงเดี่ยวของแต่ละคน เพราะว่าแบบว่าเขาเลือกเพลงมาดี แล้วก็ของเจมีไนน์เนี่ย ตอนที่มีแบบวงแบบล็อก ๆ หน่อยอะหลาย ๆ คนมีเพิร์ธมีคิดมีเพิร์ธ
มีวิลเลียม
วิลเลียม
มีใครอีก มีเจมส์อยากให้ทุกคนมาดูเยอะๆ หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูรอ DVD ครับ
ครับ
โอ้โห กีตาร์ใครคะเนี่ย
ตามมาจากบอซีรีส์
ไม่กีตาร์ใครคะ
กีตาร์ผมครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้น้องเอสเล่นกีตาร์แล้วเหรอคะ
ใช่เล่นกีตาร์มีกีตาร์เป็นของตัวเองเรียบร้อย
อ๋อ อ๋อ มาให้กำลังใจใครหรือเปล่าคะวันนี้น้องเอส
มาให้กำลังใจ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ
อ๋อ
เจมีไนน์โฟร์
น้องๆคนไหนน้องๆคนไหน
น้องเจมีไนน์น้องโฟร์
มันมีน้องอะไรอีกไหมแบบว่าวอลแหวนนะ
วิลเลียม
เป็นไงครับผมโชว์ดีปะ
อะไรนะเมื่อกี้ขึ้นแล้วเหรอมาไม่ทัน
โชว์ไปแล้ว ตั้งสี่เพลง เป็นไงดีไหมดีไหม
ดีอยู่แล้วว่าเคยไม่ดีด้วยเหรอ แต่ว่า expect มากกว่านี้คอนไลแคน
อ๋อ มันมีคอนอะไรแค่นั้นครับผม ไปดูเลยว่ามันจะขนาดไหนแล้ว live house จะตามไปไหม
ไปสิ
ไปเนาะ
ไปไป
ต้องเห็นนะ
ไปค่ะไปค่ะสัญญา
เพราะจริงๆมีฟุตแบบว่าที่แบบว่าเห็นคนพูดเนี่ยเห็นหน้าคนพูดเลยเนี่ย
ดุดุ ไปกลับบ้านฝนตกกลับบ้านดีๆอ๋อเราต้องแบกกระเป๋าให้กันใช่ไหม
กลับบ้านฝนตกขับรถดีๆอ๋อไม่ครับ
ไม่แต่เขาเอาไปซ้อมเขาอยากเล่นกีตาร์
อ๋อโอเคโอเคโอเคบ๊ายบายลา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 บ๊ายบาย
โดนบังคับ โดนบังคับ ลาบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเป็น guest พิเศษ ความลับครั้งนี้ปิดกันนานไหมคะ
อ๋อ
เราพยายามทุกวิถีทางนะที่จะไม่ให้คนรู้ครับ แต่ว่าก็มีทุกวิถีทางให้คนรู้เหมือนกัน
เป็นไงขึ้นมาขึ้นคอนเสิร์ตนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีใจครับเอาจริงดีใจรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตของพี่เจมีไนน์กับพี่โฟร์ทครับเอาจริงมันเป็นคอนเสิร์ตแบบใหญ่ของเขามากด้วยผมก็ดีใจมาก
ที่รักโฟร์ทเป็นไงบ้าง
เอางี้ดีกว่าที่รักโฟร์ทครับคุณยังไงเนี่ย
ครับก็จริงๆก็สนุกมากครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบต้อนรับเรามากก็เลยแบบรู้สึกดีที่อยู่ตรงนี้ครับใช่
เป็นการโชว์คอนเสิร์ตที่เอาจริงรอบนี้รู้สึกอบอุ่นมากสำหรับผม
ใช่นี่คือแบบ nice กับเราแล้วก็แบบ enjoy กับเราเราก็รู้สึก enjoy ไปด้วย
พี่ๆคุณหนูน่ารักพี่ๆคุณหนูน่ารักมากครับ
เรียกว่าทุกคนน่ารักมากเลยครับเหมือนเป็นกันเองมากก็แบบโอ้โหแบบตอนซ้อมนี่ก็คือแบบกินจนอิ่มอ่ะเพราะว่าแบบโค้ชนี่แบบ
เลี้ยงดีจริง
เลี้ยงดี
จริงครับมีทั้งของก่อนของว่างของเรียกน้ำย่อยอาหารคาวของหวานกับผลไม้ก็มีน้ำอร่อย
มีหมด
อ๋อ
นิดนึงครับต้องกลับไปผมต้องคุมน้ำหนักแล้ว
โอเคขอบคุณน้องๆทั้ง5คนนะคะที่มา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
รอเลยรอเลย โอ้โห จบแล้วเสียทีน้องเจมโฟ
เก็บสกอร์หน่อย
ให้ภาพเป็นคำตอบก็แล้วกันเนอะ
ครับผม กำลังอิ่มความสุขอยู่ครับ3